เหนื่อย
บ้านจะทำอะไรวันนี้
มามาขี้ฮะ
เอ็งจะขายวอซุปมันซุป
เออฮะโอเคฮะ จบฮะอืมแถลงข่าวจบยังฮะ
จบครับจบครับ
เอื้อตกแล้วลาก้อย
วัดผมแน่เลยนะวัดนะ
ไปเอาเลยกล่องกล่องที่ใบไม้อะเอาเลยตามสบาย
ผมไม่มีดาวอะครับทำยังไงดี
ไปเอากล่องที่ใบไม้อะที่ใบไม้เปิดอยู่อะ ทางใบไม้อะเออทางนั้นแหละถ้าตกนะ
อุ้ยธนู แล้วก็มีชุดด้วย ผมเล่นสายธนูนะครับ ผมไม่เล่นดาบ อุ้ยอุ้ยมีคนมาว่ะ
มึงเก่งโง่โง่วะ มันเก่งโง่มันโง่วะตะเกีย
กว่าล้วนๆไม่มีวัวผสมครับ อุ้ยทำไมมันไม่ถูกวะ
ยิงธนูแม่นไม่แม่นเลยนะเนี่ยโอ้ ต่อไปกลางนี่ต่อไปกลางเฮ้ยเลือดมันเหลือเก้า
อุ้ยผมไม่ไม่ผม้ไม่มีบล็อกดินนะครับ
เอื อ เอื้อ เอื้อ เอื้อตกไปหนึ่ง ตอนนั้นอีกหนึ่งอะ เหลือเลือดหกอะ เหลือเลือดเจ็ดแล้ว
ไม่มีบล็อกเลยอะ ทำยังไงดี
อ้าวก็ก็ลาก่อยดีฮะ ยอมตายเถอะ
ก็ไม่ยอม
ยอมตายเถอะผมว่า
อุ๊ย
ให้ตายเถอะโรบิน ให้ตกเถอะโรบอท
มันจะมาทำไม ไปตายซะไป ติดทำไมวะ
ให้ตายเถอะโรบิน ให้เส้นเถอะโรบอท มันเหลือเลือดมันเหลือเลือด มันเหลือเลือดอยู่แปด เฮ้ยมันเหลือเลือดอยู่หกมันเหลือเลือดอยู่หก เออ เออ เหลือเลือดอยู่สาม เลนตรงแขนมันอะ ที่มันลอยอะ
ไม่ไม่ไม่มีลูกธนูแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่มีบล็อก
ต่อไปกลางเลย กระโดดได้กระโดดได้กระโดดได้ เนี่ยมันยังกระโดดได้เนี่ยเนี่ยต่อบล็อกสูงๆอ่ะแล้วทีนี้ก็กระโดดไป มันจะมาแล้ว
มา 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 เว้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วของแท้ ตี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 มาเลยตีมาเลยตีได้ตีมัน ขุดบล็อกก็ได้ขุดบล็อกขุดบล็อกมันอ่ะขุดบล็อกที่มันยืนอยู่อ่ะ
มันโง่ว่ะ
มึงเก่งโง่มึงโง่อะ ตั้งชื่อคลิปนี้ได้เลยว่า pickaxe pickaxe แห่งความยุติธรรม
โอเคครับ
ยอมตกตายเถอะ
คุณ
ตายเถอะบินยังมาขุดแร่แถวนี้เหรอโรบอท
ใช่ครับผม ทำ
ไปกลางได้แล้ว
แต่ครับผมไม่มีไม้ครับคุณเอาไม้มาจากไหน
เออตัดไม้ดีฮะ
อยู่ไหนครับ
เอาบล็อกหินไปต่อก็ได้ฮะ
แต่มาหนึ่งครับตำดาบหินเอ้ยตำดาบครับ
เออนี่จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์สกายวอลฮะ
ไม่รู้ครับ ลิ้นมาอย่างนั้นแหละ
ทำไมผมกระโดดไปกลางได้อะเออ
ก็เรื่องของคุณ
กระโดด ผมกระโดดทีเดียวนี่ไปถึงกลางเลยนะ
มันโง่ว่ะ
เออ
ตัวมันโง่ว่ะ
มันโง่ ดูดีๆโดนปลาชนบอตกตาย เอ้ยจะฆ่าได้เหรอนั่นทีมนะนั่นทีมนะนั่นน่ะ ไอ้ pickaxe เองว่า
โอ้โห
pickaxe จะสู้ได้ไหมอ่ะ pickaxe สู้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ผมมีดาบดาบเหล็กกับผม
มันจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์หรือจะมาเล่นสกายวอล
ต้องสองอย่าง
สัมภาษณ์นะ คุณจะมาเล่นอะไรอ่ะ ผมว่าคุณคุณไปกลางนั่นแหละนะฮะ พี่ว่าเราได้ตีเล่นตา บอกว่าเล่นไปตาว่าได้ดี
โอ้ยวัด
โอ้
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาคนนะ
ไม่มีดาบเลยวะ
มีดาบเหล็กไม่ใช่เหรอบูได้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยอยากได้ อุ้ย
เดี๋ยว
ฉันได้ไดมอนด์
ดูดูให้เด็กนิ่งมันบอก เห็นไหมมันบอกว่ามันจะเล่นของเล่นใช่ไหมพอมันเล่นใช่ไหม มันทำท่า น้องงี้ร้องจะตายดิยึดเก้ ทำไมพี่บาสแม่น้องเล่นนะ ไอ้เหี้ยกูเกลียดพี่บาสที่สุดเลยอีฮาน กูก็เกลียดมึงมึงไม่ต้องมาว่ากูเลยไอ้ฮาน
ให้อ่านว่า แป้งก็เลย
<laughs> ไม่ต้องหานก็ได้นะช่วงนี้หานหายากใช่ไหม
ฮึมปิดครับ
นะวันนี้เราก็ได้รอเพื่อนที่โรงเรียนหนึ่งคนนะห่านมันหายากแล้วช่วงนี้ มีแค่เป็ดฮะระวังหลังคุณนะ
มีแป๊ะ
หลัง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 มาแล้วบวก เออไม่ต้องเต็มมากเลงเป้าไว้ตรงก็พอ
อะไรอะไรอะไร
จวก จวกจวก
อะไร อะไรแอะ อันนี้เล่นสัก
ไปต่อตาต่อไป
สองตาครับ สองตาสามตา
เออเดิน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 
นี่ครับเพิ่งเทสโปรแกรมอัดคลิปนะครับ
ดูนะเด็กมันเล่นหุ่นยนต์นะเห็นไหมพอมันเล่นใช่ไหมตอนแรกผมบอกว่าไม่ต้องเล่นไอ้ห่านมันทำท่าจะร้องไง เชี่ย เห็นไหม เฮ้ยกูจะตบมันมากเลย
ครับผมขอกล่องล่างนะ
ตามสบายฮะ คุณไม่รู้หรอกกองบนมีอะไร
อะไร
มีแค่บล็อกเอง
บัสไม่รู้หรอกของล่างมีอะไร ดาบนะเว้ยบัสดาบนะบัส
ขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะถ้าถ้ามีภาษาคนมาเกี่ยวข้องนะ
ภาษาใต้ครับ
ใช่ภาษาคนหรอกไม่ใช่ภาษาใต้
หนึ่งเมตร สองเมตร
ใจยังผมนึกว่าคุณนะเนี่ย คุณหนุ่มมากลางแล้ว สวัสดีครับ
ข้าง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  โอ้โห
พี่สวัสดี
ตาย
เอือลาก่อยคุณหนุ่มเอือ
สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ของตกอยู่
ขอบคุณครับ
ฝัก